ระวังมอไซค์นะระวังมอไซค์นะ
โอ้ย มอไซค์มีน้ำมันแน่
เออ
พ่อเหรอไปนี่ได้กับเพลิงอยู่
มีของมีค่าอะไรในบ้านเยอะไหม
ผมจำไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้เข่าผมไม่รู้มีอะไรบ้างเลยครับ มีมันไปหมดแล้วครับ
แต่มีตู้เซฟเก็บไงมันกันไฟอยู่นะบางตัว
พระหมดแล้วครับไม่เหลืออะไรแล้วพระเก่าๆก็หลาย
เยอะไหมครับเป็นเกือบเป็นแสนไหมอะไรประมาณนี้หรือมากกว่าแสน
ก็ไม่รู้นะครับผม ต้องดำเนินการเคลียร์ตรงนี้ยังไงแล้วบ้านตรงอื่นอยู่ไหม ครับบ้านตรงอื่นมีอยู่ไหม ส่งของด้วยกันไงผมก็ไม่คิดว่ามันจะ มาไวอย่างเงี้ยผมก็
แล้วทีนี้มีที่พักที่ไหนไหม
เดี๋ยวค่อยคิดก็มีติดนะครับแล้วข้างบ้านเขาก็อยู่ด้วย ก็มันไวมากเลยครับ
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่ที่บ้าน
ไม่มีครับมีหมาอยู่ตัวเดียว มีหมาอยู่ตัวเดียวครับ ผมก็ไม่รู้สาเหตุมาอย่าง
แล้วตรงข้างๆนี่ของบ้านเราหรือเปล่าหรือไม่ใช่
อันนี้คือเช่าอีกอย่างกันครับรู้จักเขาเขาก็เช่ากันอยู่เหมือนกันรู้จักกันครับ
ไม่ได้หมายว่ามาเช่าอ๋อโอเค แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บถูกไหม
ไม่มีครับเพราะไม่มีใครอยู่นี่ครับ
อันนี้เป็นที่เราเช่าหรือบ้านเราเอง
ก็เช่าต่อเขาทีนะครับเช่าต่อเขาเป็นพื้นที่ผมสร้างเองไงครับ
อ๋อ
ผมแจ้งทั้งสภ.แจ้งทั้ง199เลยฮะ
อ๋อ ที่ตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่บ้านกันใช่ไหมครับ
ผม เพราะไม่มีใครอยู่เลยเห็นแต่ว่าเอาไฟแดงแล้วดำปีเลย
อ๋อ
นั่นแหละ ก็เลยกลัวจะลามเนาะถ้าเกิดมันลามไปปุ๊บมันจะหลายบ้านเลยถ้าพ้นบ้านนี้ได้คันนี้หมดเลยแถวเนี้ย
อ๋อพี่ก็จะเป็นคนโทรแจ้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทั้งสภ.91ทั้ง199ทั้งอะไรโทรหาหมดสภ.ปากเกร็ดยังจำได้ทุกวัน02อะไรนะ583 8812เนี่ยนะอะไรนะ
ที่พี่แล้วที่เกิดเหตุที่ไม่เป็นบ้านเหมือนคล้ายๆ
เป็นบ้านแคมป์พัก
แคมป์ ครับ
รับซื้อของเก่าอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็วางของเก่าอะไรอยู่ในข้างๆนั้นใช่ไหมครับ
ครับผมอยู่ในบ้านด้วยพวกตู้เย็นแอร์เก่าอะไรเก่าอะไรพวกเนี้ย
กลายเป็นแบบต้นเชื้อเพลิงได้ง่ายๆเลยเนาะ
ต้นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยข้างบ้านก็พวกกระดาษรับซื้อเศษกระดาษ ครับพอเป็นกระดาษปุ๊บก็คราวนี้เป็นเชื้อเพลิงตามครับอีก
อืมแต่สาเหตุไม่รู้นะพี่เนาะ
สาเหตุไม่มีใครรู้เลย
ได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมคะเป๊ะปากอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ได้ยินเสียงว่าไฟไหม้
ได้ยินแต่เขาตะโกนบ้านนี้เขาตะโกนว่าเขามาซื้อกับข้าวแล้วก็ควันมันเริ่ม
ครับ
อืม
พุ่งขึ้นบนแล้วก็เลย ก็โอเคก็เลยต้องรีบช่วยกัน
ต้องรีบช่วยย้าย
เพราะไม่งั้นถ้ามันถึงเขาจะตายเลย
เห็นวิ่งช่วยอยู่นะพี่
ใช่ต้องรีบเลย
โอเค
จากที่ผมลงพื้นที่นะครับเป็นตัวแทนของท่านนายกวิชัยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่เจ้าของบ้านนะครับอยู่กับภรรยา2คนแล้วก็สุนัข1ตัวนะครับ ต้นเหตุเนี่ย ยังสาเหตุของการเผาไหม้เกิดจากเพลิงไหม้เนี่ยยังไม่ทราบ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ลูกบ้านบอกว่าเสียบตู้เย็นทิ้งไว้2เครื่องแล้วก็พัดลมนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางคนเช่าเนี่ยไม่ใช่เจ้าของที่ เป็นคนเช่าที่เขามาอีกทีหนึ่งเป็นร้านเก็บของเก่า นะครับ ส่วนเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะดูในเรื่องของการเยียวยาที่ว่าถ้าเขามีที่นอนไหมหรือไม่ที่นอนเนี่ยเดี๋ยวจะประสานทางที่พักอาศัยให้กับผู้ประสบภัยอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับคืน2คืนเขาก่อน ซึ่งเขาบอกว่า ญาติเนี่ยที่เนี่ยไม่มีเขามาเช่าอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนที่ เทศบาลจะเข้ามาดูตำรวจมาดูหรือว่าบริเวณบ้านข้างเนี่ยผมก็ได้คุยกับ รอบๆบ้านว่า เป็นบ้านเช่าเหมือนกัน ให้เขาเจรจากันนะครับ ส่วนเรื่องค่าเยียวยาเทศบาลเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางเทศบาลเนี่ยเข้ามาประสานนะครับ ประสานกับ ผู้เสียหายต่อไปนะครับ ในเรื่องนี้ก็ทางนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ ทางเทศบาลก็ยินดีที่จะดูแลอยู่แล้วนะครับ ในส่วนที่เราต้องดูแลตามระเบียบนะครับ
เท่าที่สอบถามตอนที่ไฟไหม้นี่ไม่มีใครอยู่บ้านใช่ไหมครับ
ตอนที่ไฟไหม้นะครับ ลูกบ้านแจ้งว่าไม่มีใครอยู่บ้าน เพราะว่าเขาออกไปซื้อกับข้าวกับภรรยา จะมีสุนัขตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ ทางลูกบ้านเนี่ยกลับมาก็เห็นว่าบ้านตัวเองไฟไหม้แล้วแล้วก็คุมเพลิงไม่อยู่ ทาง ลูกบ้านข้างๆชาวบ้านข้างๆก็เป็นคนโทรแจ้งในเรื่องของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้
แล้วตัวบ้านเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรคะ
ตรงตัวบ้านเขาเนี่ยเขาเป็นธุรกิจขายของเก่าเก็บของเก่าไว้นะครับ แล้วก็พอของได้เยอะเนี่ยจากที่สอบถามเนี่ยเขาก็นำไปขาย ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น บางจุดบางส่วนที่เก็บแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อเพลิงได้ดี จากเกินการทำให้เกิดประกายไฟด้วย